มีกันยังคะเพื่อนๆ มอนสเตอร่าไทคอนค่ะ ไม้สวยเชิดหน้าชูตาเราไปดูกันค่ะ มอนสเตอร่าไทคอน ไม้เด่นสวยระดับนางงาม ด้วยลวดลายใบที่แตกต่างกันออกไป มอนสเตอร่าไทคอน ไม้ที่มีราคาสูงตามลายของใบ แพงที่สุดคือใบด่างฮาร์ปหรือสีขาวครีมทั้งใบ ไทคอนเกิดจากการปรับแต่งสายพันธุ์ในประเทศไทย ด้วยลักษณะของลายใบที่สวยงามเหมือนกับ ดวงดาวบนท้องฟ้ายามค่ำคืน ความเชื่อ ผู้ปลูกมอนสเตอร่าจะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ชื่อเสียงดี เป็นที่รักใคร่ของคนรอบข้าง เสริมโชคลาภ มีทรัพย์ หามาปลูกกันนะคะ มอนสเตอร่าไทคอนค่ะ